เพลงรำวงชาวเฟื่องฟ้าค่ะ เสียงเพลงดังก้องกันเหล่าพี่น้องเรามาเริงรำขับเพลงสำราญบานใจยักเอวยักไหลสนุกสนานขอเชิญหญิงชายมาได้รำจับระบำฟ้อนตามทำนองจับระบำฟ้อนตามทำนอง เสียงเพลงดังก้องกันเหล่าพี่น้องเรามาเริงรำขับเพลงสำราญบานใจ
ยักเอวยักไหล่
ยักเอวยักไหลสนุกสนา
สนุกสนา
นขอเชิญหญิงชายมาได้รำจับระบำฟ้อนตามทำนองจับระบำฟ้อนตามทำนอง
น เข้าจับระบำร้องตาม ชาวเฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้า ชื่นใจก็คู่กันไปมาเธอเริงรมสุขสี
สุข
สุขสมรักใครเกี่ยวก็เป็น
เปรมปรียินดี
ยินดี หลวงพ่อโสธรช่วย
ช่วยที
ให้สดใสสุขสันต์ตลอดปี ขอ
ขอเทวาคุ้มครองคนดีให้ท่าน
ให้ท่านมั่งมีชัยโยชัยโยให้ท่านมั่งมีชัยโยชัยโย
เจ้าเฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้า ชื่นใจก็คู่กันไปมาเธอเริงรมสุขสี สุขสมรักใครเกี่ยวก็เป็น
เปรมปรียินดี
ยินดี หลวงพ่อ
หลวงพ่อช่วยที
ให้สดใสสุขสันต์ตลอดปี
ขอเทวาคุ้มครองคนดี
ให้ท่านมั่งมีชัยโยชัยโยให้ท่านมั่งมีชัยโยชัยโย
อาชัยโย เสียงเพลงดังก้อง
เริ่มร้อง
เสียงเพลงดังก้อง
เราพี่น้องเรามาเริงรำขับเพ งสำราญบานใจยักเอวยักไหลสนุกสนาน ขอเชิญยิ้มเชิญมาได้เลย จับระบำร้อนตามทำนองจับระบำร้อนตามทำนอง เสียงเพลงดังก้องเหล่าพี่น้องเรามาเริงรำ ฟังเพลงสำราญบานใจยักเอวยักไหลสนุกสนานขอเชิญยิ้มเชิญมาได้เลยจับระบำร้อนตามทำนองจับระบำร้อนตามทำนอง
มา
ชื่นใจควบคู่กันไปบันเทิงเริงรมย์สุขสี สุขโสรักไม่เกี่ยวข้องเป็นที่ยินดี หลวงพ่อโสธรช่วยที สุขใจสุขสันต์ตลอดปี ขอเทวาคุ้มครองคนดีให้ท่านมั่งมีชัยโยชัยโยให้ท่านมั่งมีชัยโยชัยโย ฟ้า ชื่นใจ ร่วมกันไปเป็น สุขสี สุขสมรักไม่เกี่ยวข้องเป็นที่ยินดี หลวงพ่อโสธรช่วยที สุขใจสุขสันต์ตลอดปี
ขอเทวาคุ้มครองคนดี
ให้ท่านมั่งมีชัยโยชัยโยให้ท่านมั่งมีชัยโยชัยโย
ดีดีดีขนลุกอีกแล้ว ขนลุกตลอดเวลาเลย
องค์เลย
เพลงนี้มีองค์แน่
พอดีนะ
พอ
พอไหม
เดี๋ยวนุกส่งให้ในไลน์
มันคล้ายๆกับสุนทราภรณ์เพลงคล้ายๆแต่มันจะเพี้ยนหนึ่งแต่
อ่า
อะไรคะ
เพลงเนี้ย หนูแก้ตรงนี้ไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่รู้
เดี๋ยวส่งไป
มันน่าจะอยู่
ฟ้า
เพี้ยนเพี้ยนเพลง
ส่ง
แล้วเดี๋ยว
แก้ แล้ว
มา
แค่แป๊บเดียว
อาจารย์คะยังไม่ได้ปิด
มันอยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละ
เดี๋ยวของพี่ไหม
ไม่มีแก้เดี๋ยวพี่จะไปแก้ของพี่